อุ้ย ป่าเฮ้ยเนี่ย
ปลาแพ้
เอามีเสย
ระวังนะ
บ่ปันปล่อยสองโต
อะไร
ขนุง
ใส่ผักแล้วเฮาสิ
กราบสบายดี และก็สวัสดีหมดสุผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวพันธุ์สาวผู้ไทยคือเก่าแล้วทุกคน มื้อนี้สาวพันธุ์ออกมานาทุกคน ออกมาตึกปลา ตอนนี้ฮอดหนองแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวสาวพันธุ์สิ ก่อนลงหนองก็สิมาบีบเบิ่งหนองก่อน อันนี้ตอนสาวพันธุ์ถ่ายตอนนั้นยังน้อยอยู่ อันนี้ก็บ่ใหญ่คือเก่า แต่ว่ามันสุกแล้ว เม็ดหลายมากเลยนะ มันมีสิบ่สุกว่ามันเป็นดกเด้อ เจอมาดูไม้นะเด้ ไม้นะเด้ นี่เป็นมะมีหนัง
อันนี้ก็คือเลขสำคัญ โอ้ย มา เขาถังเลยได้
ไปเลย
ถังแล้ว
โอ้ เราตัวนั้นให้ ตัวนั้นน่ะคือมะเขือเทศแล้วเนาะ แบบเป็นหนามเป็นหนาม
นี่นี่พี่ พี่ ตัวมันใหญ่เลย
บี้ ลองดูบี้
น่าลองบ่ายมึงดู น่าลองไหนมึงดู ลองบ่ายมึงดู อย่าเลย เฮ้ย ไม่บ่มามอง น่าหาเก็บเอา เก็บเอามองไป
บ่สุกซ้ำ อ่ะ ตอนนี้ไปลงหนองมันนี้นะ อันนี้ผู้บ่าวโสดเด้อ หมู่ของน้องสาย เชิญเชิญมาตึก โสดจะมาตึกปลานะ โอ้ นี่นี่นี่ พุ่นพุ่น มาเหี่ยว มาเหี่ยว เนี่ย แดงๆ นะ
ไป มาถึงอุ้มมา
แซ่บ
ป้ามันนี่
บ่สุก ตึกปลากัน
เด็ดอีหางเฮ้ยหน่อย โกโก้จะมาถ่าย ถ่าย ถ่าย เฮ้ย ไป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  โอ้ย ตกใจ
เอาแห่ แห่นั่นเด็กดัง
นี่บ่
อันนั้น อันน้อยๆ เขาเอามา
มีสองอัน
ที่ได้ลูก
เบิ่งแห่สะพัน สะพันสิตึกลองเบิ่ง แม่ เสื้อบนไฟดิค่ะ ไป
เอ็ด อี ลงไปแล้วก็คือน้อยนะเห็นนะ
โอ้ หอเด้ ปลาโต
วิธีคว้าแหนะคะ
แห่พันนะแห่บักเท่านี่
แหใหญ่
เชื่อแห่นะ
มาตึกป่าต่างอาบน้ำเลย แล้วจะคว้างกบคน
เอ้ย
หน้าเห็น ทุกคนว่าซิมอนบ่
ได้นะ
เบลลาซาเบลลาซา เบลลา
คือเย็น
นะอุ้ยไฟไฟใหญ่นะ
เอาละ
โอ้ยด่างอ่ะนะแม่
ไฟมันลุกไงนะ โอ้น้ำไปเลยหอนโอ้ย
จิกกินแหกวะ
เห็ดเลยนะ หมดแล้ว
ดี
โอ้ยได้เต้า ได้เต้า
ไฟกินนี่อะไร
โอ้ย เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาขึ้นมาโอ้น่ะสะพันได้เต่าน่ะโอ้เต่าใหญ่ โอ้น่ะ
เต่ากระตุ้น
กันแล้ว
นี่มา
นี่คือตีนแห่ซะ
เอาขึ้นมาเถิด
จับเอาก็ได้ค่ะ
น้ำที่
ว่าเด้อโอ้โห
มันคือตีนแห่
ดินเกิน
พี่ตะโก เห็นแล้วเห็นป่าจัง
น้ำหนองก็ได้
บ่ได้เป็นคือหอยหน้าได้
อุ้ยอุ้ย
เด้
เด็กอีกแล้ว
โอ้ยงมหอยก็พี่เอาคว้างมาแต่หางมหอยก่อน อะไร เจ็บมาได้ ใส่กระต่ายรถฮะ
ไปเชือกตารถเดินไป ไปเชือกกระตารถ
หาหอยก่อน โอ้หาหอยมาดิ
ไปไม่ไปถ่ายคือวันนี้นะ
หอยนะป่าดิ
อากังเองเด้อ
ได้มีทุกอย่างไว้ล่ะ
บ่
เออดาวกับปุ้งแดงด้วยแดงด้วย
จะพันได้ปลา
นี่ได้ตัวหนึ่งปูน มาแล้วตัวนั้น
เอามาแกล้งมา
อ้าวหอยก็อยู่นี่นะ เฮ้ย
ใส่ที่กระโดดเลยจ้ะ น้องเด้อ
มึงดูดอก
ได้แต่แห แหใหญ่พี่ลึก ฮะ โอ้ หน้าป่ากระดอง ไปเห็นโหมันแล้ว กระดองบ่อีล่ะ นี่จะพัน ได้ดิ น่ะกระดอง
ป่าไปจะคว้างบ่
เออ ท่านซ้ำ ว่าสอบเบิ่งโหมันเห็นโหมัน เด้มาอีกแล้ว บ่ถึงมัน มันละแหงแน่เนาะ
โอ้ย เบิ่งลูกมีข้างเราบ่เห็นหอยนะ แค่เริ่มมีนะท่าน
บ่มีไหมเลย โหมันโห โหคน โอ้ มันโห เอาคนนู้น เฮา
เอาบ่
ดูขนาดนี้
ป้า ไฟมันน่ะ อุ้ย คือสิโตใหญ่ พี่ดาถ่ายแล้ว สิติดบ่เนาะ คือบ่ดุดๆ เลยสะ
เออ โอ้ย
น่ะ เห็นแต่สีขาวมัน
นั่งมายืนถ่ายนะ
โอเค สำคัญแล้ว
ได้จักโตแล้วบ่ เอาเข้า
ได้ 10 โต
นี่ นี่ไง
แม่นได้สองโต
สองบ่ ตัวนึง
น่าพันได้ป่านี่นะ
เพื่อสิเอาไปไว้ ก้อยเอา ก้อยปลา นี่เติบปลาย่องน้ำอันนั้น
ไปเถอะ
เอาไปซัก
เลยในกันครับ
อ่ะปู ไปแล้วปู หมด
นี่มุดปู
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ต้องมาข้างกันนี่ ได้แล้วตัวนึง
เย้ อย่าเอ็ด
บิ ปวด
น่าพัน พันดิ
อ้าว มาแล้ว ปลาพี่เดือดเด้นี่นะ ปลาพี่เดือดเด้ จะพันหมานแล้ว
น่า น่า พี่ดูนะ พี่ดูนะ ตะเวนตะจระเข้
ปลาไปแปลก
นี่ปลาแค่วะ
กูได้แต่ตัวเดียวเนาะ บ่แพ้กูแแล้วบัดนี้
ปลากินแลบ ไม่ใช่ว่าปลา บี้เอาดิ
เออ ถือหลัง
โอ๊ย โอ๊ย ยังอยู่ ยังอยู่
เรือ
ปลานิ่นจ้ะวะ
เอ้ย เอ้ย เรือมีไหม
โอ๊ย ซอยได้ฟู นี่ ไปแล้ว ปลานิ่นไปเลย
ปลากินเนี่ย
ได้ปลานิ่นเด้
โอ้ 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 น้อยตุ๊ด ตุ๊ดว่ะ ตุ๊ดว่ะ ตุ๊ด ตุ๊ดดังบ่ เป๊ะ
นายเอามันไปเล่น
น้าป่านะกระด้งนะ กระด้งหอดนะ ป้าป้า แม่ บี โอ้ ตับป่าไง ไปเชื่อแล้ววะ น่าจะพัน ต่ำป่า
ຢູ່ຫອຍໄມ້ລີມາ
ເຫັນແລ້ວໄຟມັນດີ.
ຄົມຕໍ່ ຕໍ່ຫຼາຍດີ ຊັກບໍ່ໄດ້ນະ.
ຫາຕໍ່ນະ
ມາແລ້ວແມ່ ມາງອມແຫນະດິ. ໝານສາມໂຕ ປານິນໄດ້ແລ້ວເຂົ້າໄປ.
ຫາມາ
ນີ້ທຸກຄົນ
ກິນນ້ຳມື
ເອີຍ ສະພັນນະນະ ງຸມຫອຍ
ມັນຊ້ຳຮອດພີ່ເລີຍ
ນະ ຫອຍຂົມ ໜ່ວຍໃຫຍ່ເຕີບ.
ພັນ
ຮະ ໂຕມັນຫຼຸດໄປແລ້ວແຫຼະ.
ແກ່ຂຶ້ນບໍ່?
ໜ້າແກ່ຂຶ້ນເປັນຈ້ອງ.
ໂອ້ ໄປແລ້ວ.
ໂອ້ ຫາກະໝານໂຕນີ້ບໍ່?
ເອົາແກ່ງບໍ່?
ອາໂກ້ຫອຍນະ.
ອັນໃດ?
ເຫັນເນາະ
ເດີ
ມັນເຖື່ອຢູ່ແຕ່ມັນອອກນະ.
ບາຍບາຍ ໂກເອີຍ ຕາຍທີ່ທຳ ໄຫວແລ້ວປານະ ສອງເທື່ອແລ້ວຕົວນັ້ນນະ.
ຫອຍໄດ້
ນີ້
ຕຳແລ້ວຫັ້ນ
ເດີ ໄດ້ແລ້ວ.
ປ່ອງຫາດເປັນໄງນະ ປາຕົວເອົາເຫັດບຸ້ຍໆ ອະ.
ເກັບແກງໄປເຊີກະດຽວຫັ້ນ ຢ່າມັນຫຼົງ. ໜ້າຫອຍນະ ໜ້າຮັກນີ້.
ເອີ ນີ້ບໍ່ ມັນກໍຫຼົ່ນແຫຼະ.
ໂຕຫຼາຍດິ ປວດໂຕ
ຊິເລີ
ແຖວນີ້ແຫຼະ ຮູລົມນີ້ຂອງມັນແຮງ. ອາບີ ເອົາລອຍໄປໄວ້ນີ້
ເຮີ້ຍ ລູດຫັ້ນນະ.
ນີ້ ມາແລ້ວ.
ພໍແລ້ວ ປານີ້ຫຼາຍ
ຕຳ ຢ່າ ຢ່າ.
ນາໄປນຳນາຍໄປປະລາ ໄປເກັບປານຳນາຍໄປ. ປາ ຄືໝານແທ້ວ່າປາພີ່ເລີນະ. ອຸ້ຍ ບໍ່ເຄີຍເຫັນ ປາຊະໂດບໍ່? ອຸ້ຍ ປາເພີຍນະ
ປາແພ.
ເອົາ ມີເສີຍ
ລະວັງເດ້
ບໍ່ປັນປ່ອຍສອງໂຕ.
ອາລີ ແມ່ນບໍ່ເອົາຢ່າງນັ້ນຊະ.
ລະວັງມັນປາກ
ຕອດໄດ້ບໍ່ລະ?
ເປັນຕາແຊບເນາະ.
ອຸ້ຍນະ
ບໍ່ປັນແພງປະນະ. ເອົາມາແຕ່ຂາຍລົງວິ.
ອາລີ ປັນປ່ອຍບໍ່? ເອົາບໍ່ຊະ?
ເອົາ
ເອົາເລີຍ ກິນເປັນບໍ່?
ເອົາມາປ່ອຍ ເອົາອີກບໍ່?
น่าตายใช่ไหม แกพอแต่มึงบอกตาย เขาได้หลายเธอก็จะเขาปล่อย
ปล่อยบ่บีนว่า
ปล่อยเลย
เนาะจะกินไปเลย บ่เคยกินแต่กินสึ
แต่ไปขี้เล็ดด้วยเนาะ
ถ้าเป็นนายจับมึงโอ้ย
ประมาณนี้ เออ
เราเห็น
เอาใจเบิดแล้วก็ตาน่ะนั่ง มากินเล็ดนะ
มันครบบ่ หรือว่ามันปัก นี่ล่ะ อุ้ย ซ่าเลยเนาะ
ห้ามบ่เคยกินไปเธอ
ปล่อยทุกคนเลย บ่เอาอยู่เนาะ ปล่อยเนาะ มา มานี่ บ่เอาได้ทุกคนเลย
ย่าน
เพราะว่าอยู่หนองนี่มันมีแต่สองโตนะ เขาเอามาปล่อย อ้ายเอามาปล่อย ลองปล่อยไป เก็บมันนะซ่า คือ
บอกว่าอยู่ลงแล้วเนาะ นั่งเก็บเอามาแล้วป่าน่ะ
เชี่ยมัน
ขนุงไก่โห
เอาดู มือกองเฮ็ดแล้วนี่ อ่ะ ขวางเลย ขวางเลย โอ้ย อย่าเด้อ
ม่วนเสียได้วันนี้ก็ได้
มันยังเมื่อเพิ่มมือด้วยเช
ไอ้แยม ปลาบู
เปิดป้าน่ะ
เออ มันขึ้น ทุกคน บัดนี้กะไล่แหทุกคนเลย กินนี่นะ ພໍແລ້ວປາກະ ກິນນີ້ນະ ປ່ອຍປາແຄ່ ມີສອງໂຕ ກໍເລີຍປ່ອຍຊະ ໃຫ້ມັນໃຫຍ່ ຈົ່ງໃຫ້ມັນໃຫຍ່ ລອງເບິ່ງ ປາເຮົາມັນກະໄດ້ຫຼາຍເຕີບນີ້.
ດຽວກ່ອນຊະ.
ບ່ອນໃສ່ຫອຍກະ <laughs> ຄືຊິແມ່ນກະປ໋ອງຂີ້ກະເດີນນະ.
ປາແຄ່
ມືບັດນີ້ ນີ້ເຕົ່າສະພັນລົງໄປແລ້ວກະ
ປາໃສ່ກະຕ່າຂະໜາດໄດ້ບໍ່? ໃສ່
ແຫນະ ໃສ່ຫຼຸມຫັ້ນແຫນະ ວັນນັງ
ຄົນຕູດ
ຫຼາຍເຕີບ ມັນໆ. ມາຮອດເຮືອນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ປັນກັນສາມພູດ. ອັນນີ້ເປັນຂອງສາວພັນ ປັນແລ້ວແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ. ສາວພັນຊິເຮັດກ້ອຍເອົາ ຊິເຮັດແນວອື່ນກິນ ພະກ້າງມັນຫຼາຍຫັ້ນນະ ປາກິແລບນີ້ນະ ປາກິນຫຍ້ານີ້ນະ ປີ້ງກິນແຊບຢູ່. ສາວພັນຊິໂຊເກັດກ່ອນທຸກຄົນ. ຊິຊໍເກັດມັນອອກແລ້ວກະຊິເອົາໄປຊອຍກ່ອນທຸກຄົນນະ.
ເຮັດກິນປາບໍ່?
ນີ້ຕັດພາບມາຕອນນີ້ກະ ສາວພັນກະແລ່ຊີ້ນມັນແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ຊິຊອຍບາດນີ້ນະ ຊິເຮັດກ້ອຍເອົາ ລ້າງຮຽບຮ້ອຍ ລ້າງໃສ່ນ້ຳເກືອທຸກຄົນ ຢ່າມັນຄາວ. ສາວພັນໄປເອົາ ສາວພັນໄປໃສ່ຫ້າງໝາກສົ້ມທຸກຄົນເອີຍ. ສົ້ມມື້ນີ້ເຮົາຊິໃສ່ເປັນໝາກສົ້ມນະ ຊິຄັ້ນນ້ຳມັນ. ນີ້ຊິເປັນນ້ຳກະທິເຮົາໂຄ່ຮຽບຮ້ອຍ. ໝາກເຜັດ ຫອມ. ເຮົາກະເຄື່ອງມັນໃສ່ພໍດີແລ້ວກະເອົາຫຼົ່ນໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນ ແລ້ວກະກະມັນພໍດີແລ້ວກະເອົາຜັກລົງທຸກຄົນນະ.
สีสันมันก็ได้แล้วทุกคน สาวพันสิเอาผักลงบัดนี้ ทั้งเฮ็ดทั้งอัดคลิปทุกคน เฮ็ดผู้เดียวก็สอบสิได้กิน เฮ็ดตั้งแต่ 6 โมง ทันได้ค่ำคักนะ ใส่ผักนะ เฮาสิบ่ค่อยล้นแห้งไปเลย ซิมก่อนเด้อ แซ่บทุกคนเลย ส้มกับพอดีเลย ส้มๆ คักอันนี้ สิให้น้องสาวสาวพันธุ์ชิมเบิ่ง
ตอนนี้ก็ตักยะเนาะ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บอีหลีบ่ขี้โต๊ะ
แซ่บเลย
แซ่บอีหลีหั้นแหละ นี่ พร้อมเสิร์ฟ
เดี๋ยวจำให้ดู
มีเฝอนำ โอ้ กินคักแท้ฟัง
เบิ่งนำเด้อ
ปั่นกัน ปั่นกัน เบิ่ง เบิ่ง ปลาเฮ้ย
ชอบสิได้กินกะเที่ยงคืน
อ่ะ กินเลย กลัวมากไม่กิน
ลาบปลามาแล้ว ตัวมันใหญ่อยู่